มองไปเห็นเสื้อสีแดงที่เราสองใส่คู่กัน ฉันนั้นมีแต่จะร้องไห้ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 เอ็งได้อะไรวะ
ได้ไร
ฮะได้อะไรอ่ะ
ได้ไรได้ไร
ได้ได้อะไรได้อะไร
ยิ้มได้ไรนั่งเล่นเฉยๆ
นี่โง่
อืมกูนั่งเล่นเฉยๆใช่โบเออ เออกูนั่งเล่นเฉยๆ อืม
วัวอะไรเอ้ยแบ่งกูกินบ้างวะจากด้วยเองอีกไม่คอยเยอะที่ไหน นี่
เฮ้ แม่เพิ่มเลยใจสตางค์ ออด โอ้ไอ้ตัวกับเกลมาวะ
เออเดี๋ยวไปหา
ฮะ
เดี๋ยวไปร่วมมาให้
ไอ้ตรวยนะ
ยี่เดี๋ยวไปหาดูปลาแถวนี้เลยกับกงกับแกลมเยอะแยะขยองก็มี
อีตรวยเองโบ
ฮะ
ปลาเองโบ
เออปลาทั้งหมดเลยตรงไหนนี่ชี้ไปในที่นาสองร้อยไร่นี่
เออ ที่นาเองโบ
ที่นาเรา
โอ
จะเอาเท่าไห้ร่
เออเองไปหากับแกลมาก่อนไป
เออเออ
เดี๋ยวก่อนมึงมา
ไป
เออเดี๋ยวกูก็ไปซื้อมาเด้อ
เน่
ถ้าเองไม่มีเองอย่ากินเด้อ
เองเมนนะ
เออ
เมนนะ
เออ
โอเค อันหาของแกลมก่อน
ว่าเอง พูดยากเทวะ จับตัวตัวเอง
เออไปแล้ว
เออ
เช็ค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 ฮึบเฮ้ยเฮ้ย พี่เป็นหนุ่มสุรินทร์ถิ่น
เฮ้ย บ้านสเรย์ไปให้มันแกลมวะ
เมื่อความสำราญ
มีแต่ซาสอนี่
มันสระ
เออ
พูดไทยมัน
ลำบากอันจะเถอะนี่
เจนก็ขเมรลา
เหนื่อยใจ เหนื่อยใจจริง
ดำไม่ข่าวสาวสาวก็เลยมึน อาบานพันทำนาลูกประกาศบ้านก็สานหอม อยากจะชวนนวลน้องมาเที่ยวท่องที่บ้านฉัน ถึงไอ้หนุ่มสุรินทร์ทั่ว
ตรูราวะ ปันเทยขั้น ตรูใครวะ ไม่มีใครเห็นหรอกมั้งเออนี่ เสร็จกูเลยอันนี้แหละกูเอานี่แหละไปให้มันแกล้มก่อน อือ โอ้ยนะ ปลาเยอะแยะเลย อืม เหมาะเหมาะนี่แหละของแกล้มของมันนี่อืม เสร็จอันนะเหมาะ
เช็คเช็คเช็ค
โอ้ยนะโอ้ยนะกับ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรจะมึนขนาดนี้วะ
เออ เอ็งไปขโมยใครมาวะ
จะเอาใคร เอ๊ะระดับนี้ต้องขโมยใคร
เออ
นี่จับแกล้มเองแกล้มไปก่อน
เออ
เอ๊ะ
อ้วนอะเอ้ย
อุตส่าห์ไปหามาให้
เออ เออ เออเออเออ เออแน่นอนวัดเลย
ของแท้ เชื่อไหม
เออ
นี่ระดับไหน
เออ
ธรรมดาไหนตู่
อืม เออ สุดยอด ทำอะไรกินวะ อะไรสโอ้ตัวเนาะ
จัดเต้าจ๊อ
โอ้ จัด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 เฮ้ย
เช็คเช็คเช็คฮึบเฮ้ยเฮ้ย
โจยไม่เซ่
จ้อย
โอ้อะไรเอ้ยระเบิด
กำ
บองดักเก็ตประตุมเก็ตเจ๊พ่องวะ
ลูกชายเจงเจงของนักเรียน ไม่คือถอดไอ้ฉลายไอ้ดาวนี่แหละ ทั้งหมดก็ถอดออกเลย ที่ธรรมดา ตับเรื่องเลยคือไงตะวันแดงเขียวเลยตาตะวันแดงเลย
โอ้ยนะครับโปรโมท
เออ มามาธรรมดา
เห็นไหม
อืม
เห็นไหม
อืม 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 อืมอืมครับอืม เจ็ด